เมื่อกี้ที่พูดถึงเรื่อง ชี่เรื่องถึงพร้อมนะครับ ถึงและพร้อมก่อนลำไทเก๊ก ก็จะพูด ต่อจากเมื่อกี้นี้เมื่อกี้พูดถึงขั้ว การใช้ขั้วการเปิดขั้วเกิน การผ่อนคลายขั้วนะครับวิธีการอันนั้นก็ได้พูดถึงแล้วเพราะเชื่อเพื่ออะไรก็ได้พูดถึงนะครับตอนนี้ต้องรู้เรื่องแกนแกนก็ต้องผ่อนคลายเหมือนกันครับเพื่อให้ชี่ก็คือออกซิเจนที่บริสุทธิ์นะครับจะได้ผ่าน กระดูกสันหลังขึ้นมาถึงข้างบนนั่นคือคุณต้องผ่อนคลายแกน และหมอนรองกระดูกนั่นคือกระดูก สันหลังและหมอนรองกระดูกให้คลายออกจากกันนะครับ เพื่อให้ชี่วิ่งผ่านได้แล้วเราก็เสร็จสบายด้วยร่างกายทุกส่วนก็จะผ่อนคลายไปตามนั้นสิ่งที่คุณดูสังเกตได้ว่า แขนผมยืนเตรียมพร้อมศีรษะผมจะ ก้มลงมานิดๆเพื่อให้มีน้ำหนักของลงมาทำให้เกิดชี่ที่มีพลังสูงขึ้น เสร็จแล้วผมก็ผ่อนพวกแขนสองข้างก็สังเกตได้จากแขนสองข้างผมนี่นะครับ ทำให้ข้างบนนี่เขาก็จะวิ่งขึ้นไปเองนะครับถึงขนาดที่ศีรษะเงยขึ้นมาได้ นะครับ เวลาขึ้นมวยก็คือชี่สู่ร่างกายและอย่าลืมยังไงก็คือแกนหลัง นะครับ ตรงนี้ผมอาศัยการผ่อนนั่งน้อยๆนะครับแต่ไม่ใช่ลงไปนั่งอย่างนี้นะครับผ่อนนั่งได้หมายความว่าผ่อนข้างในให้นั่งนะครับกล้ามเนื้อข้างในนั่งเพื่อได้สัมผัส ระบบพวกเส้นประสาทนะครับที่จะทำงาน เพราะตรงนี้จะทำให้ผมชี้ถึงปลายนิ้วได้ เวลาลง ก็คือยังไงต้องไม่ลืมแกนหลังด้วยนะครับ การเคลื่อนย้ายไม่เคลื่อนมาอย่างนี้นะครับการเคลื่อนย้ายคือการพองตัวมาข้างนี้นะครับ เห็นไหมนี่ครับอยู่ตรงกลางดูนะพองตัว แต่มันก็ออกสองข้างแต่มาทางซีกนี้มากกว่าเพราะเราต้องการมาตรงฝั่งนี้ก็คือจงติ้งนะครับนั่นคือเข้าสู่จุดศูนย์กลาง ครับ ครับพอถึงตรงนี้ผมรู้ว่าตรงแล้วผมก็ปล่อยลงนั่งนิดๆนะครับอันนี้ก็จะขึ้นต่อนะครับเพราะชี่จะทำงาน ปล่อยแขนไป เพื่อให้มันมีชี่ เพราะฉะนั้นขาก็จะออกง่ายครับพอแขนขาเป็นหนึ่งเดียวกันแต่แขนยังไงต้องไปรวมกับแกนหลังนี่คือปล่อยเข้าแกนหลังนะครับตรงนี้เห็นไหมว่าแกนหลังผมจะตั้งตรงค่อยๆเปลี่ยนแปลง พอเปลี่ยนแปลงอันนี้เข้ามาแทนที่แกนหลังนะครับ เปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะอันนี้คือการเปลี่ยนขั้ว เข้าสู่แกนหลังอีกครั้งแล้วไปพร้อมกับแกนหลังนะครับเห็นไหมว่าทีละหาง ผ่อนเข้ามา ครับ ก็จะเข้าสู่แกนหลังทำให้เข้าใกล้แกนหลังมากขึ้นนั่นคือพลังของแกนหลังจะมากขึ้น แล้วก็ค่อยๆนี้มาแทนนะครับ เห็นไหมว่า ผมจะไม่ได้ปล่อยห่างเหมือนเมื่อกี้คือเข้าใกล้ แล้วก็ผ่อนออกไป คือเปิดขั้ว งั้นขั้วจะเปิดและคลายออก มาทางนี้นะครับ ไม่ใช่ใช้หมุนอย่างนี้นะครับ หมุนอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ คือการคลายออกข้างในนะครับ พวกกล้ามเนื้อมันเล็กต่างๆ ผ่อนลงขั้วนะครับ นี่ครับนี่เข้าสู่แกน คือจริงๆอันนี้ก็คือแกนแต่ละอันนี้ขึ้นมาแทน เห็นไหมว่า ขึ้นมาแทน นี่คือแกน แกน อันนี้เวลาปล่อยลงไปตามเปลี่ยนนี่ความจริงคือถีกัง ไว้วันหลังก็จะพูดถึงเรื่องของถีกังนะครับว่าจะเกิดประโยชน์อย่างใด ถีกังมีส่วนเกี่ยวกับซีรินติงจิ้ง เพราะคือเชื่อมระหว่างฟ้ามนุษย์ดินนะครับ การก้าวออกตามเปลี่ยนไม่ใช่ไปอย่างนี้นะครับ ตามเปลี่ยนคือการคลายผ่อนคลายคือชี่เต็มร่างกายเรียกชี่เต็มแต่ฝ่าเท้าสังเกตฝ่าเท้าผมว่ายังไม่ได้ลงนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เอาฝ่าเท้าลงอย่างนี้นะครับคือร่างกายคลายจนฝ่าเท้าลงไปเองนะครับ นี่คือตีโส เหมือนกันอีกครับผ่อนเพื่อให้ แกนนี่แข็งแรงมากขึ้นนะครับเข้าสู่แกนนะครับเพราะชี่จะวิ่งในแกนได้เยอะมากนี่นะครับไปพร้อมกัน การผ่อนข้างล่างลงครับ เพราะข้างล่างคือฐานนะครับอันนี้ที่เอาลงไม่ใช่ข้างในข้างในคือเพียงส่วนเดียวเท่านั้นจริงๆก็ต้องการเจตนาคือให้ฐานล่างแน่น มั่นคงครับฐานล่างมั่นคงมั่นคงแล้วเห็นไหมว่ามันก็ง่ายต่อการที่จะมา พอมาตรงนี้ปุ๊บร่างกายก็คลายตัวออกนะครับนั่นคือการปล่อยชี่ให้เข้าสู่ร่างกายให้พองอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือการผ่อนจมของช่วงล่างนะครับ ก็เกิดภาวะนี้ ครับ เห็นไหมครับผมจะอยู่กับแกนตลอดนะครับเห็นมืออ่อนๆจริงๆก็คือแกนด้วยนะครับทำให้แกนแข็งแรง ครับ ไม่ใช่หันอย่างนี้นะครับไม่ใช่หันอย่างนี้นะครับมันคือข้างในนะครับ ทำให้เกิดข้างใน คือการเราใช้ชี่ ครับ โซฮุยผีผา ครับวันนี้เท่านี้นะครับ